เคยมีคนที่พยายามจะเข้ามาหรือมีปัญหาหรืออะไรบ้างไหม
อีนี่พูดเหมือน มีแล้วเลยอ่ะ
อยากรู้
ใจเย็น
วะ
<laughs>
คือเรารู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาพอเซนส์เรารู้สึกได้ว่ามันเหมือนจะเราห่างกันนะเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันหรือเขาไปกับเพื่อนบ่อยแล้วหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนตัวเองด้วยบางทีก็ไม่ได้โทษ
อืม ปรับ
เช็คมือถือไหมเช็คมือ
แต่เขานะ
เออ
ถือแฟนไหม
ไม่เลยพี่ป๋อไม่เลย
หรือว่าแบบว่าเอาแบบว่าตามติดตามไหม GPS อะไรอย่างนี้ไหม ว่า
พี่เชื่อไหมว่าเคยคิดบางมุมบางอารมณ์บางวันที่ดาว
ไป
อ่า
ที่แบบ ไปไหนวะอะไรเงี้ยแบบ
อ่
เออเราจิน
จริง
า
คือจริงๆอ่ะบางทีเขาอาจจะไม่มีอะไรเลย
ตนาการจินตนาการ
อ่าอ่าอ่า
ก็ได้คิดไปคิดมาว่าจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรอ่ะแบบเราก็ต้องไว้ใจกันและกันแหละเพราะว่าเราเลือกเขามาแล้วมาเป็นสามีเรามาเป็นคู่ชีวิตเราเราก็อยากจะให้สุดท้ายเราเป็น
อืม เป็นคู่ชีวิตเออ
คุยกับใครอ่ะ
คู่ชีวิตที่
กูไปคล้องตัวเอง
เหมือนเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้มีอะไรเราคุยกันได้อยู่ละในทุกๆเรื่องเนี่ยก็คิด
เข้าใจเข้าใจ
เอ๋ฟังไว้เอ๋
ว่า เชื่อใจกันไว้ก่อนดีกว่า
ฟังแบบนี้ไว้เชื่อใจอ่ะเข้าใจยัง
ไม่จำเป็นนะเอ๋ที่มาฝัง GPS ในฟันของไอ้ป๋อไม่ต้องหรอก
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือเขาก็ต้องทำให้เราสบายใจด้วยแหละไม่ใช่ว่าเราจะเป็นแบบโอ้แม่พระอะไรขนาดนั้นเราก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความทั้งสองฝ่ายก็ต้องเข้าใจและกันและกันคืออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นมากกว่าไหม
อ่าเข้าใจ อืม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  อยู่ด้วยกันนะเนาะก็ต้องทั้งสองฝ่ายอืมอ่า อืมอืม
เมื่อกี้คุณเอ๋บอกไม่
อย่างเงี้ย
โอ้โหคุณโอ
ชื่ออะไรนะคุณโทษนะ
เห็นหน้าโอ๊ต
ไอ้ความกลัวของคนเราเนี่ยนะบอกให้
โลกโลก
มันฝังอยู่ในใจ
โลก
เรียกทุกคนว่าเอ๋หมดเลย
ก็ดีแล้วแบบหายใจเข้าหายใจออกเป็นชื่อเมียดีแล้ว
ตัวเป็นเมียใช
อุ้ยดี่อันนี้
ไม่มี
เจริญเจริญ
ดีมาก
เจริญแน่นอน
จริง
ช่วงนี้เจริญพุ่งเลยพุ่ง
ใช่
ดู อ่อนหวานอ่ะ
อ่อนหวาน
เคยเกลี้ยกล่อมไหมเคยโมโห
เออ เคยด่าใครไหม
เคยด่าไหม
ไหนลองด่าพี่แรงๆพี่ไม่ถือสาเลยพี่เป็นหญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ซึ่งเพื่อพี่เริ่มมีใจให้กับเคนแล้วด้วย
แล้วนี่เป็นเคนแล้วกัน
โอ้ย
นี่เป็นเคนเลย
สงสารเคนเหมือนกันเนาะ
จบกันไปวิลลี่กับป๋อไม่ต้องเหลืออะไรกันแล้ว นี่เจอเคนเดินมาปุ๊บ
เออ
ขอบคุณนะเวล
ฮะ
love we love
ไม่เลย
ชื่อไม่ได้เลย we love
ไม่หนูก็
ชื่อแม่งชื่อ
คงจะแบบ
จะเล่นซะหน่อย
มันก็นึกไว้ไม่ออกเนาะว่าเราจะด่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คงแบบเหมือน น้องก็น่าจะคิดได้เนาะว่า เขาก็มีเมียมีลูกแล้วอะไรเงี้ย
นี่แรงสุดแล้วเหรอ
เรา
เข้าไปเฮ้ยจับมือกันทำไม
แต่ถ้าเป็นเราอะเราด่าผัวก่อนไง
เป็นโอไงโอไง
ถ้าเป็นโออย่างเงี้ยอ๋อเห็นอย่างเงี้ยก็ต้องแบบไอ้ป๋อ
มาเลย
เล่นหัวก่อน
อย่างเงี้ยคือด้วยความโมโหของพี่อะถ้าอย่างเงี้ย
ทำไมล่ะโอ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเนี่ย
แล้วจะเอาไงอ่ะ ว่าไงอ่ะ
นี่มึงควงผู้หญิงคนอื่นอยู่นะ
เอาแล้วเห็นควงใครล่ะควงผู้หญิงคนอื่นถูกแล้วทำไมโอแม่
เมี ย
ก็ฉันน่ะสดและก็ใหม่กว่าและบอกเลยว่าหอมกรุ่นไปหมด
นี่เมีย
วิลลี่
กูก็ไม่รู้ออกทีวีได้เปล่านะแต่กูเล่นไว้ก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไป
พลอยจะพาไปไหนครับ
เดี๋ยวพามาหาเด็กๆค่ะ
เย่
เด็กๆอยู่ในห้องนี้ตอนนี้เป็นห้องเรียนเขา
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านน้องแมว
น้องม
โอ้ยนี่คุณ
ี
นี่ค่ะเขาอยู่ในนี้กันฮัลโหล
พลอย
ฮัลโหล
เด็กๆสวัสดีคร
นี่กัน
ครบสี
ับห้อง่เรียนห้องเรียน
Yo what's up
เอ้
มันต้องคุยอย่างนี้
ย
เขาหน้าตาดีกันทั้งบ้าน
ดู
ใช่
เลยเนาะ
เออ
ไม่
มีใครเข้าวงการมั้งไหม
ตอนนี้งานก็จ้างได้นะคะเขานี่แม่ train ตลอดแม่ทำการแสดงแม่สอนเองแม่เป็นโค้ช
เออ อ่ะ
acting อยู่
โต
เคยเล่นเล่นละครคุณธรรมหรือยัง
จะเหลือหรอพี่อาร์ตก็บอกแล้วว่าถ้ามันมีบทเด็กปุ๊บอย่างเงี้ยก็อ่ะ
เห็นไหมจับเล่นหมด
เอาละลูกฉันสักคนอ่ะ
ลูก ช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อย
เฮ้ยแต่ผมชอบตรงผมมากเลยอะดูดิ
อะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่เนี่ยดูดิ
นี่
จริงหรือเปล่าพี่ปอเขาไม่ยอมตัดแม่จะพาไปตัด
มา นี่
เท่เท่
ไม่ยอมตัด
เท่เท่ไม่ต้องตัดหรอก
กี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้ว
เอาจริงเหรอคะ
ไม่มันต้อง
12ค่ะ
12
นี่
12
11นี่ปีนี้จะ10 ขวบแล้วหนูปีนี้จะ8ค่ะ
10 ขวบ
ไล่ไล่กันมาเลยเนาะ
ไล่กันน่
ใช่
เออ
ะ
มามีเป็นไงครับลูก
มามีเป็นยังไงครับ
มามีดุไหม
ไม่ดุก็มาม่าก็พูดดีๆตลอด
โอ
อืม
พูดดีตล้อด
ส่วน
ย
รักลูก
ใหญ่จะพูดดีๆด้วยเหตุและผลแล้วเราก็พยายามจะบอกเขาว่ามีอะไรเขาก็ต้องบอกเราเราคุยกันด้วยเหตุและผลนะ
พาขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหม
เออพาไปดูตรงอื่นหน่อยไปห้อง
เดี๋ยวพาไปดูห้องทำสลามหนูด้วยพาไป
ป่
ไปครับ
ดูห้องที่หนูทำสลามป่ะโอเค
าพาไปเที่ยวหน่อย ป่าค่ะ
พูดจารู้เรื่องกันหมดเลยอ่ะ
นี่คือโซนนี่คือบ้านจริงๆเลยนะเนี่ยบ้านทุกอย่างทุกอนูทุกมุมเป็นของครอบครัวคุณหมดเลยอ่ะ
แม่เลี้ยงดี ครับ อบอุ่นนะอบอุ่นมัน
อบอุ่นมาก
อันนี้ก็เป็นห้องนอนตอนนี้เขาแยกห้องนอนกันแล้ว
ครับ
พี่โน่นอนเองห้องหนึ่งพี่ต้าห้องหนึ่งห้องพี่ต้าอยู่นี่อันนี้สองสา
อ่ะไปดูไหม
สองสาวนอนด้วยกัน
วนอนห้องนี้ค่ะใช่
ชิลลี่นอนเองไม่เป็น
แล้วก็ห้องสลามชิลลี่ก็อยู่ตรงนี้เขาก็จะทำตรงนี้เล่นตรงนี้
มาไหนดูซิ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ให้เจ้าของเขาเป็นคนบอกดีกว่า
เจ้าของแบรนด์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นหัวใจใช่ไหมลูกอ่ะหนูจะเล่นอันไหนโชว์ดีเล่น
อันนี้มีหมี
texture ไหนดี
เอลโม
เอาเอลโมใช่ไหมอันนี้เป็นเอลโมเดี๋ยวดูนะอันนี้เดี๋ยวชิลลี่จะประกอบร่างทำเป็นเอลโมให้ดู
อ่า
หอมเลย
แล้วขายช่องทางไหนเนี่ย
ใช่
ไลฟ์ค่ะ
ขายตอนนี้ก็เป็น
กินได้อีกแล้วเหรอ
กินได้มีมาร์ชเมลโล่เลยอ่ะ
IG แล้วแม่ก็ช่วยขายในไลฟ์บ้างค่ะแล้วก็ IG เขาก็จะมี
ขายในไลฟ์อ่า
IG ร้าน Slimy to the Moon
อุ้ย น่ารักเลยดูสิ
นี่
น่ารัก
คือการลงทุนให้ลูกแบบนี้บางครั้งมันก็เสี่ยงมากเนาะเพราะว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกแต่พออยากทำให้ลูกใช่
อ่า มันดูเป็นของเล่นนะเนาะ อ่า
ใช่จริงๆก็ไม่ได้จะได้กำไรอะไรมากค่ะคือมัน
ไหมฮะ
เป็นให้เขาได้ประสบการณ์มากกว่าเขาใช้เงินเขาเองหมดเลยค่ะจากการ
I like it
เอาเงินจากไหนอ่างเปาเหรอ
ขาย
ใช่
ที่ได้มาแต่ละวันเราเอาเงินจากไหน
ทำงาน
ทำงาน
เออ
ทำงาน
หนูทำงานอะไรคะลูก
ถ่ายกับมัน
ถ่ายกับมามาอ๋อ
อ๋อทำมาอ๋อ
อ้าวละครของเขาไง
เป็นการสร้าง
ได้ค่าตัวได้ค่าตัว
ชิดจันการละครเขาต้องมีค่าตัวแล้วก็เอามาลงทุนต่อนี่ถือว่า
ได้ค่าตัว
เออเอ็นดูอ่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมากน่ารักมากพลอย
เนาะ เนาะ
ค่ะ
เป็นคนที่น่ารักที่ต้องขอบอกเลยว่า
ลูกแจงเหรอ
เป็นคนที่แบบว่าที่สุดอ่ะเป็นคุณแม่ที่ดีนะต้องบอกเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์เปิดบ้านให้พวกเรานะ
เดี๋ยวน้องพลอยเขาให้ไม่ต้องไป
ชิลลี่ นับสต็อกลูกนับสต็อกก่อนนับสต็อกก่อน
นับสต็อกซิเหลือเท่าไหร่เนี่ยครบหรือเปล่า
สต็อกครบไหมลูก
พูดตรงๆนะลุง happy ที่ได้เจอทุกคนมากเลยนะ
ตีท้ายครัว